พระราชกรณียกิจด้านดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความเสื่อมโทรมของดิน อันเกิดจากสาเหตุจากธรรมชาติ เช่น ดินกรด ดินเปรี้ยว ดินด่าง ดินเค็ม พระองค์ทรงเรียกดินเหล่านั้นว่า ดินแร้นแค้น จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 6 ศูนย์ และมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมากกว่า 4,000 โครงการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาและปรับปรุงดิน และสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ทูลเกล้าถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้วันที่ 5 ธันวาของทุกปี เป็นวันดินโลก เพื่อรณรงค์ให้ทุกชาติตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินที่มีต่อมวลมนุษยชาติ และต่อไปเชิญพบกับพิธีกรดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชมนพลเยี่ยม วันนี้ดิฉันจะมาพูดในหัวข้อ ดินและความสำคัญของดินค่ะ เชิญทุกๆท่านไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ดินเป็นวัสดุที่เกิดจากการย่อยสลายผุพังของหินและแร่และซากพืชซากสัตว์ ดินเป็นแหล่งอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช
และหัวข้อนี้คือหัวข้อวัตถุต้นกำเนิดดินค่ะ ไปรับชมและรับฟังกันต่อเลยค่ะ
วัตถุต้นกำเนิดดิน เป็นวัตถุที่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเกิดเป็นดิน อาจจะเกิดจากการสลายตัวผุพังจากหิน แร่ และซากสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น การสลายตัวผุพังจากหินทราย เป็นแร่ที่ทนทานจากการย่อยสลายตัว มีสีจาง เช่น ควอตซ์ จะให้เนื้อดินหยาบ เป็นดินทราย สีจาง ดังตัวอย่างนี้คือชุดดินบ้านไผ่และชุดดินอุบล ซึ่งเป็นชุดดินที่เป็นทรายหนา ลึก
และอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญคือหัวข้อการสำรวจและจำแนกดิน เชิญทุกๆท่านไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สำรวจดินคือการหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ดินและสภาพแวดล้อมโดยวิธีการภาคสนามและการวิเคราะห์ข้อมูลในห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจดินภาคสนามมีดังนี้ สมุดบันทึกข้อมูลดิน สมุดเทียบสีดิน ชุดตรวจวัดความเป็นกรดด่างของดิน สว่านเจาะดิน พลั่วตักดิน แผ่นรองหน้าตัดดิน แถบวัดความลึกหน้าตัดดิน ค้อน ขวดฟอกกี้ ถุงและหนังยาง ปากกาเมจิก และสกอตเทปแบบหยาบ
ถัดมานะคะ หัวข้อที่ทุกท่านเห็นนี้คือ ชุดดินและการตั้งชื่อชุดดินค่ะ เชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อเลยค่ะ
การตั้งชื่อชุดดินจะใช้การค้นพบชุดดินนั้นครั้งแรก เช่น ชุดดินขอนแก่น ชุดดินมหาสารคาม ชุดดินบ้านไผ่ เนื้อดินเป็นสมบัติที่บอกถึงความหยาบละเอียดของดิน มีผลต่อการดูดซับน้ำและดูดยึดธาตุอาหาร สีดินแต่ละบริเวณจะมีสีที่แตกต่างกันไป เช่น สีดำ สีน้ำตาล สีเหลือง สีแดง และสีเทา รวมถึงจุดปะสีต่างๆ ความลึกของดิน ความลึกความตื้นของดิน มีผลต่อการเลือกชนิดปลูกของพืช การยึดเกาะของราก และการทรงตัวของพืช สามารถแบ่งได้ 5 ชั้น คือ ดินตื้นมาก ดินตื้น ดินลึกปานกลาง ดินลึก และดินลึกมาก ดินที่มีข้อจำกัดทางการเกษตร ดินเค็ม ดินทราย และดินตื้น ยกตัวอย่างดินเค็ม ชุดดินกุลาร้องไห้ เป็นดินเค็ม มีเกลือโซเดียมสูง มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ยกตัวอย่างดินตื้น คือชุดดินสกล เป็นดินที่พบศิลาแลงหนาภายใน 50 เซน
และที่อยู่ด้านขวามือของดิฉัน คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน เชิญไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
เช่น ปลวก และไส้เดือน จะเป็นตัวช่วยย่อยสลายเศษซากพืชซากสัตว์ในดิน
และอีกหนึ่งเรื่องที่ดิฉันอยากให้ทุกท่านได้รู้จัก คือเรื่องการชะล้างพังทลายของดิน
การชะล้างพังทลายของดิน อาจเกิดได้จากธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นเอง เราอาจช่วยลดการชะล้างพังทลายของดิน ด้วยการปลูกหญ้าแฝก เพราะรากของหญ้าแฝกเป็นแหล่งสะสมของจุลินทรีย์ในดิน ช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำ และยังสามารถป้องกันการชะล้างพังทลายของดินได้ด้วยค่ะ